ไม่รู้ว่ามีใครเคยรู้สึกแบบผมไหมนะครับพอตื่นมาเนี่ยเราอาจจะรู้สึกหิว แต่พอเราไปยิมออกกำลังกายนะครับทั้งที่เรายังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับก่อนไปยิม แต่พอเราออกกำลังกายปุ๊บเฮ้ยความหิวมันหายไปเราลืมไปแล้วว่าเราก่อนมาเนี่ยตอนขับรถมาเนี่ยเรารู้สึกหิวอยู่นะครับเหตุผลที่มันเป็นแบบนี้นะครับคือง่ายที่สุดคือพอเราตื่นมาปุ๊บนะครับเราอาจจะรู้สึกหิวเพราะว่าเลือดมันไปหล่อเลี้ยงตรงกระเพาะนะครับระดับน้ำตาลในเลือดเราจะต่ำหรือว่าเราอาจจะมีฮอร์โมนความหิวที่สูงขึ้นตอนเราตื่นมา แต่พอเราไปออกกำลังกายปุ๊บนะครับเลือดมันไปหล่อเลี้ยงสู่มัดกล้ามเนื้อนั้นๆ เช่นสมมุติเราออกอกเนี่ยปึ้งออกอกอกเราจะบวมขึ้นใช่ไหมหรือว่าเราออกแขนแขนเราจะบวมขึ้นนะครับ เลือดมันไปหล่อเลี้ยงตรงนั้นมากกว่าที่มันหล่อเลี้ยงอยู่ที่กระเพาะหรือว่าที่ลำไส้ของเราตอนเราตื่นนอนทำให้เรานั้นอาจจะลืมหิวไปเลย ไม่รู้สึกอีกเลยหนำซ้ำเราอาจจะมีแรงด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าร่างกายมันตื่นตัวแล้วก็หลั่งฮอร์โมนพวกเอนโดรฟินมีความสุขมากขึ้นเขาถึงให้เราออกกำลังกายนะครับ มันแก้เครียดได้จริงๆนะครับ บวกกับนะครับ พอเรายังไม่ได้กินอาหารเลยนะครับ มันไม่มีพลังงานแคลอรี่อะไรเข้ามาเนี่ย ร่างกายเราก็จะใช้ไกลโคเจนนะครับ พลังงานสะสมที่อยู่ตามกล้ามเนื้อนะไปเรื่อยๆ พอหมดปุ๊บ ร่างกายลำดับต่อไปเขาก็จะใช้พลังงานสะสมคือไขมันนั่นเองครับ นี่คือผลพลอยได้จากการที่เรานั้นออกกำลังกายตอนท้องว่างหรือว่าตอน fasting นะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งคำตอบว่าทำไมพอเราตื่นมานั้นเราหิวแต่พอไปออกกำลังกายปุ๊บแล้วเราก็หายหิวไปเลย แล้วเราก็อาจจะยังมีแรงมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ